สำหรับคลิปนี้ Boo Planet จะพาไปชมความคลาสสิกของตึกแถว อาคารย่านถนนทรงวาดนะครับ ซึ่งถือเป็นตึกแถวรุ่นแรกๆของกรุงเทพมหานคร สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชม Boo Planet กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาไปชม อาคารตึกแถวแถวย่านถนนทรงวาดนะครับ ก็ ชื่อถนนทรงวาดนี่ก็คือรัชกาลที่ห้านะครับ ทรงวาด ในแผนที่เพื่อจะเป็นการ ระบายความแออัดของย่าน yaowarat สำเพ็งนะครับ ซึ่ง ช่วงนั้นก็มีไฟไหม้ครั้งใหญ่นะครับ ถนนทรงวาดนี่ก็เป็นถนนที่ขนานกับแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนจะไปถนนทรงวาดนะครับ ย่านใกล้เคียงครับ ถนนอนุวงศ์นะครับ จะเห็นตึกแถว เก่าแก่ต้นไม้ปกคลุมเลยทีเดียวนะครับ มีซุ้มหน้าต่างแบบ แหลมๆด้วยนะครับ ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นแล้วผมก็เดินไปถึงย่าน ตรงท่าน้ำจักรวรรดินะครับ ก็มี ตึกแถวจริงๆก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับ ถ้าใครชอบพวกอาคารคลาสสิกเนี่ยก็เดินสำรวจเมืองไปได้นะครับ กลับมาที่ถนนทรงวาด ก็จากหัวมุมถนนราชวงศ์นะครับ ตึกแถว คลาสสิกเนี่ยก็จะมีแบบ pediment นะครับ เป็นหน้ากระจัง แล้วก็มี ลวดลายไม้แกะสลักนะครับ หน้าต่างก็เป็น โค้งแหลมนะครับ pointed arch นะครับ สมัยก่อนก็อาจจะเป็นช่างแขกช่างจีนนะครับ พวกวิวัฒนาการ โน้ตฮาวการก่อสร้างเนี่ยนะครับ ก็เข้ามาในสยาม นะครับ แรกๆช่างไทยก็อาจจะ ยังไม่มีนะครับ ก็เป็นตึกแถวสักร้อยกว่าปีนะครับ ก็ ถนนทรงวาดนี่ก็สั้นๆนะ เป็นถนนสายเล็กๆ ถ้าชอบดูหรือว่าจะถ่ายรูปอาคารสถานที่ก็แนะนำให้มาวันอาทิตย์นะครับ ก็หยุดงานก็จะไม่ได้พาไปพวกคาเฟ่สวยๆ หรือว่าหาอะไรอร่อยๆกินนะครับ คลิปนี้ พาดูแต่ตึกนะครับ พวกศิลปะแบบตะวันตกที่เข้ามานะครับ ในสมัย รัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้านะครับ เป็นยุค modernization นะครับ พอ มีย่านการค้าแล้ว คนก็รวยขึ้นนะครับ ก็อาจจะสร้างอาคารแบบฝรั่งนะครับ เลียนแบบ พวก อาคารสำนักงานหรือว่า พระราชวังนะครับ ซึ่งเราก็เริ่มมีการสร้างแบบ ตะวันตกมากขึ้น ในยุคนั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบอาคารแบบ neoclassic นะครับ มีเสา มีปูนปั้นแบบของอิตาลี แล้วก่อนหน้านั้นอาคารในสยามเป็นแบบไหน นอกจากใช้จ๋าฝาปะกลก็คงจะเป็นพวก ใช้ไม้ระแนงนะครับ ทำเป็นลวดลายเลขาคณิต หรือว่า และพอสมัยรัชกาลที่สองก็จะเริ่มมีตึกแบบจีนเข้ามานะ อย่างโรงน้ำปลาทั่งอ้วนฮะที่วงเวียนเล็กแล้วก็ อะไรนะโซเฮงไทยนะครับที่เป็นโรงเรียนสอนว่ายน้ำนี่จะเห็นเสาแบบโรมันนะครับเสาโครินเธียนใช่ไหมฮะแต่ว่าจะสังเกตว่ามันจะมีหลายตึกเลยนะที่ เสาว่ามันจะไม่ขึ้นไปชิดข้างบนอย่างที่บอกกันนะครับก็คงจะเป็นช่าง พื้นเมืองหรือว่าช่างจีนช่างแขกนะครับก็ ทำแบบว่าเห็นอาคารวังหรือว่าสถานที่ราชการก็ลองทำตึกแถวดูอันนี้ก็จะมีปูนปั้นสวยงามทีเดียวนะครับเหนือซุ้มโค้งของหน้าต่างนะครับเสาโครินเธียนนะครับอันนี้จะขึ้นไปสุดไหม <laughs> แล้วก็ กระจกสีนะครับหน้าต่าง ครึ่งวงกลมแล้วก็มี เป็นหน้าต่างแบบยาวนะครับหรือ French window ก็มี บานกระทุ้งนะครับเปิด สองจังหวะสามจังหวะหรือว่าบางตึกก็ เขาอาจจะ ปรับไปแล้วพอมันพังไปก็ทำแบบใหม่ก็มีนะครับ เพราะวัสดุจะให้เป็นแบบเก่าก็หายากนะครับอย่างเช่นหลังคากระเบื้องว่าว อะไรพวกนี้นะครับกระจกสีนะครับหรือว่าหน้าต่างแบบโบราณนะครับ ไอ้ตรงปูนปั้นเมื่อกี้มันก็จะไม่เหมือนกันนะแต่ละห้องคูหานะครับนี่บางตึกก็รีโนเวทเป็นการค้าสมัยใหม่นะครับหรือบางห้องก็ทำกิจการอยู่เพราะว่าตรงนี้มันติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสมัยก่อนก็เป็น ท่าเรือนะครับเป็น ย่านการค้า บางจุดก็ปิดเอาไว้นะครับติดป้ายสำหรับ รับถ่ายหนังโดยเฉพาะนะครับ แถวนี้ก็มีมัสยิดอายุกว่าร้อยปีนะครับที่สร้างโดยขุนนางชาวมาเลเซียคือมัสยิดหลวงโกชานะครับ เข้าตรงนี้ก็จะมีร้านไอติมอะไรใช่ไหมครับจะหามุมถ่ายแบบเวนิสนะครับที่มันเป็น symmetry <laughs> ตรงนี้บางร้านเขาก็ปรับเป็นคาเฟ่เป็นโฮสเทลเป็น แกลเลอรี่เป็นอะไรสวยๆเยอะเหมือนกันนะครับบางร้านก็อยู่ริมน้ำเก๋ๆนะครับก็คงจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือว่าร้านอร่อยนะครับก็ใกล้ๆย่านสำเพ็ง yaowarat เดินต่อไปหน่อยก็จะไปถึงย่านตลาดน้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะเห็น งาน street art ริมกำแพงเป็นรูปช้างกลับหัวนะครับคนชอบมาถ่ายรูป ตั้งแต่ สามสี่ ปีก่อนมีงานที่ชื่อว่าบุกลุกนะครับอันนี้น่าจะเป็นศิลปินจากเบลเยียมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซอยวานิชหนึ่งนะครับที่มาจากสำเพ็งนะครับตอนไม่มีโควิดก็เห็นฝรั่งนะครับเขามีทริป มาลงตรงนี้กันเยอะ พาเข้ามาที่วัดปทุมคงคานะครับหรือว่าวัดสำเพ็งซึ่ง มีประวัติมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายแล้วนะครับแล้วก็ มีการบูรณะปฏิสังขรณ์กันหลายครั้ง มีพระวิหารนะครับ แล้วก็คู่กับพระอุโบสถหรือโบสถ์นะครับ ซึ่งด้านในจะมีพระพุทธรูปทรงเครื่องกษัตริย์นะครับ ก็ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ ต้องตอนเย็นทำวัดนะครับ ผมก็เข้ามาจะให้ดูอันนี้เป็นซุ้มเสมานะครับ ซึ่งยอดปรางนะครับ ซึ่งเรามองแทบไม่เห็นใบเสมาซึ่งอยู่ด้านใน เลยนะครับ แล้วก็ที่วัดปทุมคงคาเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมีเขต สังฆวาสนะครับ กุฏิสงฆ์เรือนไม้สักขนมปังขิงนะครับ โอ้โห อายุร้อยปีนะครับ Gingerbread Mansion นะครับ สร้างสมัยรัชกาลที่หกนะครับ อายุประมาณร้อยปีนะครับ ก็บางหลังก็เก่า บางหลังก็ ทำใหม่นะครับ ก็เป็น นะครับลวดลายขนมปังขิง แล้วบริเวณด้านหลังวัดปทุมคงคาเนี่ยนะครับ ที่ริมน้ำเจ้าพระยาจะมี เป็นร้านอาหารเป็นโรงแรมนะครับ ซึ่งเคยใช้เป็น สถานที่ถ่ายทำเรื่องรถไฟฟ้ามาหานะเธอนะครับ ที่พระเอกนะฮะ เคนธีรเดชนะครับ นางเอกก็คุณคริสหอวังใช่ไหมครับ เมลี่นะครับ ดังมากเรื่องนั้น พระเอกจะอยู่ บ้านไม้ริมน้ำนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นโรงแรมลอยละล่องนะครับ ฝรั่งก็ ชอบมาพัก ผม หารูปไม่เจอนะครับ เคยเข้าไปเหมือนกัน ส่วนตัวชอบตรงนี้นะครับ ไฟแล้วก็หลังคาเล็กๆนะครับ น่ารักดีนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ทรงวาดคลาสสิกนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ